P R Lampang P R Lampang P R Lampang P R Lampang.
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับรายการผู้ว่าพบประชาชนพ่อเมืองมีเรื่องเล่าสุดสัปดาห์นะคะ และสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กับท่านรองชนาธิป เสมแย้ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ก็สวัสดีแล้วก็ทักทายท่านอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะ รวมถึงเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนของเดือนมหามงคลนะคะ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงเป็นเดือนที่เราได้มีการเฉลิมฉลองนะคะ เอ่อ พิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
นะคะ และในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ท่านรองคะ เราก็ได้มีการจัดกิจกรรม
ครับ
อ่า เดี๋ยวอันนี้ให้ท่านรองได้พูดเลยค่ะ เรื่องของรายละเอียดการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงบรรยากาศที่เกิดขึ้นในงานวันนั้นค่ะ
ครับ เอ่อในช่วงเดือน กรกฎาคมก็ถือว่าเป็น เดือนมหามงคลของ พี่น้องมวลชนชาวไทยนะครับซึ่ง
ค่ะ
รัฐบาลเองก็มีการกำหนดเรื่องการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
ค่ะ
เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยซึ่งในส่วนของจังหวัดลำปางเนี่ยเรามีงานสำคัญสำคัญอยู่สองงานนะครับสองงาน
ค่ะ
งานแรกเนี่ยนะครับก็คือรัฐบาล ได้มอบหมายนะให้กระทรวงมหาดไทยนั้นเนี่ยเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อ ร่วมในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งในการนี้นั้นเนี่ยทางจังหวัดลำปางเองของเราเนี่ยเราก็จะมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นแหล่งน้ำโบราณที่เราจะใช้ในการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพื่อไปร่วม
ค่ะ อืม
ในหลายๆโอกาสอย่างเช่นเมื่อปีหกสองนะครับที่เป็นงานพระบรมราชาภิเษก
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการทำพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลำปางเรา
ค่ะ
ซึ่งแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จังหวัดลำปางเราเนี่ยอยากจะขอเรียนพี่น้องชาวลำปางว่าของเรามีอยู่ที่ อำเภอเกาะคาที่เราเรียกว่าบ่อน้ำเลี้ยงพระนางจามเทวี
ค่ะ ค่ะ
ครับซึ่งเราถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปางก็ตั้งอยู่ที่ บ้านจามเทวีนะครับตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาถ้า
อืม
หาง่ายๆก็คือหลังวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่สำหรับไปทำพิธีกรรมต่างๆของ
ค่ะ อืม
ราษฎรแถวนั้นของพี่น้องแถวนั้นเช่นช่วงปีใหม่ช่วงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ยังใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับเราส่งน้ำพระแก้วดอนเต้า
ค่ะ
นะครับ ในพิธีสำคัญเช่นช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งจังหวัดเราเนี่ยจังหวัดลำปางรวมทั้งทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็ได้ทำพิธี พลีกรรมตักน้ำเนี่ยพร้อมกันนะครับทั่วประเทศในวันพฤหัสที่สี่
ค่ะ
กรกฎาคมที่ที่ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วซึ่งหลังจากที่ ได้มีการทำพิธีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะโดยท่านผู้ว่าจังหวัดเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการเนี่ยเราก็มีการอัญเชิญนะครับน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นมาเข้าพิธีที่เราเรียกว่าพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาที่วัด
ค่ะ สีน้ำค่ะ
พระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยในวันที่แปดกรกฎาคมนะครับก็มีพิธีเรียกว่าพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะครับก็ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามเช่นเดียวกันทั้งสองพิธีนั้นก็มีท่านผู้ว่าจังหวัดเป็น
ค่ะ ค่ะ
ประธานในพิธี ซึ่งพิธีเนี่ยก็จะมีในส่วนที่เป็นพิธีทางสงฆ์
ค่ะแล้วก็พระพราหมณ์
นะแล้วพิธีทางพราหมณ์นะครับก็เพื่อที่
อืม
ให้การดำเนินการนั้นเกิดความเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้น และหลังจากที่เราได้น้ำนะครับศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็จะมีการอัญเชิญที่เรียกว่าอัญเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับทุกจังหวัดทำเหมือนกันแล้วก็จะมีการอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์แต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับไปเก็บรักษาไว้ที่กระทรวงมหาดไทยนะโดยจะมีการนำไปในวันอาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคมนะซึ่งจังหวัดลำปางก็เป็นจังหวัดศูนย์กลางที่ทางเชียงรายนะครับพะเยานะเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะมารวมที่ลำปางก่อนใน
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า วันที่ สิบสี่ค่ะ
วันที่สิบสามมาวันที่สิบสามก่อน
อ๋อสิบสาม ค่ะ
เราก็จะมาเก็บรักษาไว้ที่ห้อง เฉลิมพระเกียรตินะที่ศาลากลางของเรานะครับแล้วก็นั้นเช้าวันที่สิบสี่เวลาประมาณหกนาฬิกาหกโมงเช้าเนี่ยก็จะท่านผู้จังหวัดทั้งหกจังหวัดเนี่ยนะครับท่านก็จะเป็นผู้อัญเชิญน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
ที่อยู่ในคนโทน้ำพุทธมนต์เนี่ยไปยังกรุงเทพมหานครนะไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อไปเก็บรักษาไว้แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบห้าก็จะมีการอัญเชิญน้ำจากกระทรวงมหาดไทยไปยังวัดพระเชตุพน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพื่อไปทำพิธีครั้งหนึ่ง แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยก็จะอัญเชิญน้ำจากวัดพระเชตุพนนะครับไปยังพระบรมมหาราชวัง
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะไป ทำขั้นตอนพิธีการต่างๆต่อไป
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของน้ำศักดิ์สิทธิ์
ก็ถือค่ะ อืมก็ต้องบอกว่าแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศเนี่ยได้ดำเนินการเลิกเวลาเดียวกันวันเดียวกันแล้วก็แหล่งน้ำก็เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รวมถึงเขาบอกว่าเอ่อเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยมีถึงหนึ่งร้อยแปดกว่าแหล่งน้ำที่เขาร่วมพิธี
เรือเดียวกัน ใช่ ครับ เพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งแหล่งน้ำบางจังหวัดก็มีสี่แหล่งน้ำบางจังหวัดก็หกแหล่งน้ำก็มีบางจังหวัดก็มีสองแหล่งน้ำจำนวนแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่เท่ากันแต่ว่าของจังหวัดลำปางนั้นเรามีหนึ่งหนึ่งแหล่งน้ำเราก็ทำพิธีที่ที่ที่เดียว
ด้วย ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเรามีสามแหล่งน้ำเราก็ต้องทำทั้งทั้งสามแหล่งน้ำในการอัญเชิญ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าครบเลยนะคะทั้งภูเขาบางที่ก็เป็นในทะเลต้องพายเรือเข้าไปโอ้ภาพบรรยากาศสวยมาก
ครบ ใช่ครับ บางบางจังหวัดเนี่ย มันเป็นตาน้ำอยู่บนดอย
เออค่ะ
ก็ต้องไปไปดำเนินการนะไปก็ช่วงนี้ก็หน้าฝน
เออ
นะก็ค่อนข้างขึ้นไปไปยากแต่ของเรานั้นเนี่ยเป็นแหล่งน้ำโบราณที่อยู่กลางชุมชนเพราะเราทราบเลยว่าชุมชนลำพระธาตุลำปางที่พระธาตุลำปางเป็นชุมชนเก่าแก่
ค่ะ
นะครับสมัยโบราณของของจังหวัดลำปางเราก็เลยมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั่น
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เราได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันทั่วประเทศหนึ่งเลยนะคะและอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เราเรียกว่ามีการประชาสัมพันธ์นะคะอย่างต่อเนื่องเรื่องของโครงการบรรพชาอุปสมบทนะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบของรอบนี้นะคะแล้วก็วันที่ สิบสาม สิบสี่ ท่านก็ได้เป็นประธาน
ครับ
ในการจัดกิจกรรมด้วย
คือคือโครงการนี้เป็นโครงการที่กระทรวงมหาดไทยได้ทำขึ้นนะครับเรื่องโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเนื่องใน โอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ค่ะ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะโดยทุกจังหวัดนะก็เช่นเดียวกันทุกจังหวัดก็จะจัดกำหนดให้มี
ค่ะ
การบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติขึ้นโดย เป้าหมายที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับก็จะมี มีการสัมพันธ์เชิญชวนให้มีการบรรพชาอุปสมบทเนี่ยจังหวัดละอย่างน้อยเจ็ดสิบสามรูป
ค่ะ
นะครับแต่ของจังหวัดลำปางเราเนี่ยเราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการเชิญชวนนะครับคนต่างๆให้เข้าบรรพชาอุปสมบทเนี่ยของเรายอดนะตอนนี้นะครับก็ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดคนตอนนี้คือเป็นคนอยู่
อืม ค่ะ ก็คือเกินกำหนดด้วย
เกินกำหนดนะครับกำหนดคน
ค่ะ
โดยกำหนดการเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มจากวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นเรื่องของพิธีปลงผมนาคนะพิธีปลงปลงผมนาคนะก็จะจัดที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะครับหลังจากนั้นแล้ววันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่ ซึ่งเป็นวันสำคัญเนี่ยนะครับในช่วงเช้าก็จะมีเรื่องของ พิธี มอบไตรพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชนะสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยพระราชทานไตรให้กับผู้ที่เข้าโครงการบรรพชาอุปสมบททุกรูปนะครับทุกรูปช่วงเช้าก็จะเป็นเรื่องของการบรรพชาหรือถ้าภาษาชาวบ้านเราก็คือบวชเณร
อืม ค่ะ อืม
นะครับบวชเณรแล้วก็ในช่วงบ่ายก็จะเป็นเรื่องของพิธีอุปสมบทครับซึ่ง
ค่ะ
ในพิธีอุปสมบทนั้นเนี่ยนะครับบรรพชานั้นจะทำที่วัดพระแก้วดอนเต้าแต่พออุปสมบทเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าจำนวน นาคเราเยอะนะครับเราก็มีการกระจายคือจะทำที่วัดแก้วดอนเต้าส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะมาทำที่วัดนางเหลียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ข้างๆนั้นเลย
ข้างๆใกล้ๆกันครับใกล้ๆกันนะครับก็
ค่ะใกล้ๆกันได้เลยค่ะ
การอุปสมบทก็จะมีวันที่สิบสี่ส่วนในวันที่สิบห้านะครับถ้าภาษาชาวบ้านก็ตักบาตรพระใหม่
อ่า ค่ะ
นะตักบาตรพระใหม่ก็จะทำที่ วัดพระแก้วดอนเต้าเช่นเดียวกันนะครับตักบาตรพระใหม่ดังนั้นเนี่ยก็ขอเชิญชวนนะครับผู้มีจิตศรัทธายังร่วมบริจาคสมทบโครงการได้โดยบริจาคได้โดยตรงที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามเลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดไม่ได้มีภารกิจ
อืม ค่ะ
ก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญเนื่องใน พิธี บรรพชาอุปสมบทได้นะในวันที่สิบสี่ หรือระหว่างการบวชเนี่ยซึ่งการบวชโครงการนี้จะดำเนินการระหว่างวันที่สิบสี่ถึงวันที่สามสิงหา ดังนั้นระหว่างนี้ท่านอาจจะมาเป็นเจ้าภาพนะครับภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลหรือน้ำปานะให้กับผู้ที่เข้า
ค่ะ อืม คณะค่ะ
อุปสมบท ก็ได้นะครับก็ทางจังหวัดเองก็จะยินดีและอนุโมทขออนุโมทนาบุญกับกับกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้หรือว่าตลอดทั้งปีเนี่ยเราก็ได้มีการจัดกิจกรรม เพราะว่า เอ่อ เราจะได้เห็นได้ว่าตอนนี้อะค่ะ ทางภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน นัก นักศึกษาอะไรเองเนี่ย ก็จะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ใน ในจังหวัดลำปาง แล้วก็ยังมีอีกหลายโครงการหลายกิจกรรมนะคะ ที่พี่น้องชาวลำปางเนี่ยสามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ
ครับ
ก็แสดงถึงความจงรักภักดีค่ะ แล้วก็บางกิจกรรมนี่เป็นงานจิตอาสา โดยเฉพาะงานจิตอาสานี่คือเยอะมากๆแล้วเราสามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะคะก็ได้ทั้งบุญทั้งกุศลอะไรต่างๆมากมายเลยนะคะ
ครับ เยอะมากครับเยอะมาก ได้ครับ
ที่เราจะจากลากันไปในช่วงของแรกนี้นะคะ เราก็จะมีอีกสองเรื่องนะคะ ที่เราจะให้ท่านรองได้พูดคุยเรื่องของเอ่อความปลอดภัยเรื่องของอุทกภัยดินโคลนถล่มนะคะ จะมียังไงบ้างเดี๋ยวเรากลับมาติดตามในช่วงที่สองกันค่ะ
ครับ
الله أكبر الله.
สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ์ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยนับตั้งแต่โบราณกาลจวบกระทั่งปัจจุบัน ทรงเป็นพุทธมามกะและพุทธศาสนูปถัมภกที่ทรงทำนุบำรุงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนสถาพร แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงอุปถัมภ์บำรุงศาสนาทุกศาสนาในพระราชอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ค่ะ ผู้คนนับถือศาสนาที่แตกต่างหลากหลาย มีวิถีชีวิตวิถีปฏิบัติและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขใต้ร่มพระบารมี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด การทำนุบำรุงอุปถัมภ์ทุกศาสนาในพระราชอาณาจักร ตามพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในช่วงสองของรายการแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่ามาอยู่กับท่านรองชนาธิปนะคะ ท่านเป็นผู้ที่กำกับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เรื่องของอ่าเรื่องของอุทกภัยดินโคลนถล่มดินฟ้าอากาศเนี่ยต้องมาที่ท่านรองชนาธิปเลยนะคะค่ะนอกจากนี้นะคะจังหวัดลำปางของเราก็ได้มีการประชุมนะคะ แล้วก็การติดตามเรื่องของความปลอดภัยทางด้านของอุทกภัยดินโคลนถล่มนี้ ตอนนี้จังหวัดลำปางของเราได้มีการขับเคลื่อนหรือว่าได้ดำเนินการแบบตามแนวทางไหนบ้างค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็คงจะขออนุญาตนำเรียนเรื่องสถานการณ์โดยรวมก่อนนะครับว่าการคาดการณ์ต่างๆในปีนี้นะครับเราคาดการณ์ว่าในปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ปริมาณฝนรวมนะครับจะใกล้เคียงกับกับค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยปกติของของของ จังหวัดลำปางก็คือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร
อืมค่ะ
ต่อปีนะครับซึ่งก็ในปีนี้ก็คาดว่าก็น่าจะใกล้เคียงนะครับซึ่ง จากการวิเคราะห์และก็ประเมินสถานการณ์เฝ้าระวังก็จะมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงของเดือนสิงหาเดือนเดือนกันยายน
ค่ะ
ครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยนะณขณะนี้นะครับถ้ารวมเขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับเขื่อนอ่างก็จะมีของเราจะมีอ่างเก็บน้ำนะครับขนาดใหญ่อยู่สองที่ก็คือกิ่วคอหมากับกิ่วลมนะครับแล้วก็มีขนาดกลางอีกนะครับแล้วก็ขนาดเล็กอีกซึ่งรวมแล้วเนี่ยปริมาณการกักเก็บน้ำทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
จะมีปริมาณณตอนนี้เนี่ยนะครับคิดแล้วเนี่ยเป็นประมาณร้อยละห้าสิบสองของปริมาณกักเก็บได้ทั้งหมดโดยเฉพาะของเขื่อนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ ซึ่งปริมาณการเก็บเก็บขนาดนี้เนี่ยเรามีการ กักเก็บได้ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยยังเห็นว่าเรามีพื้นที่ที่สามารถรองรับน้ำได้อีกจำนวนมากหรืออ่างเก็บน้ำขนาดกลางเนี่ยนะครับเรามีน้ำกักเก็บอยู่ขนาดนี้เนี่ยประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้น แต่ถ้าไหนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เราเหลือน้ำน้อยจะพอใช้หรือไม่น้ำจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหลักการของทางชลประทานคือว่าในช่วงก่อนฤดูฝนเนี่ยนะครับเราจะต้องทำการพร่องน้ำในอ่างเก็บน้ำให้ให้มากที่สุดแต่ก็ไม่ใช่หมายว่าพร่องจนไม่สามารถที่จะมาใช้ในช่วงนี้ได้นะครับก็จะมีการคำนวณแล้วก็เมื่อเราพร่องน้ำได้ในระดับที่เราต้องการแล้วเนี่ยส่วนที่พื้นที่ว่างเนี่ยก็เตรียมสำหรับการกักเก็บน้ำฝนที่ที่จะมีขึ้นซึ่งณขณะนี้เนี่ยเราจากการคาดการณ์ของชลประทานก็ทราบว่าปริมาณการกักเก็บซึ่งนี้มีอยู่ประมาณสัก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพื้นที่ที่เหลือเนี่ยเราสามารถที่รองรับน้ำฝนได้ดังนั้นก็ จะเป็นการเรื่องการป้องกันอุทกภัย
อืม
อย่างลำน้ำต่างๆได้เพราะว่าถ้าเราไม่มีการพร่องน้ำเนี่ยปริมาณน้ำกักเก็บมันมากถ้าฝนมันมาก
ค่ะ ก็ไปจะสมทบรวมกันอีกอ๋อ
มันก็จะสมทบลมแล้วมันก็จะทำให้ล้นสปิลเวย์หรือจำเป็นจะต้องปล่อยน้ำอาจทำความเสียหายได้นะครับจึงต้องมีความความจำเป็นในการพร่องน้ำส่วนพื้นที่เสี่ยงที่เกี่ยวกับอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มเนี่ยของเราเนี่ยมีความพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงมากอยู่สิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับเสี่ยงสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าหมู่บ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เหลือเป็นเสี่ยงปานกลางเสี่ยงต่ำเรามีอุปกรณ์เตือนภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบ โทรมาตรนะครับสถานีเตือนภัยของปภต่างๆหรือสถานีเตือนภัยน้ำหลากของกรมทรัพยากรน้ำที่หนึ่งเนี่ยกระจายอยู่
ค่ะ
ทุกพื้นที่ของจังหวัดลำปางซึ่งก็สามารถที่จะแจ้งเตือน
ค่ะ
ภัยต่างๆได้นะครับ ในส่วนของการคาดการณ์ที่อยากจะนำเรียนว่าในปีนี้นะครับในปีนี้เนี่ยการคาดการณ์ในในภาพรวมโดย สำนักงานอุตุนิยมวิทยาจังหวัดลำปางเนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์สภาพอากาศนะก็ขออนุญาตว่าช่วงนี้ช่วงเดือน
กรกฎาหน้าฝนเลยนะคะ
กรกฎานะครับประมาณช่วงต้นต้นเดือนกรกฎาเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงต้นเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับหรือเอากลางเดือนนะแต่กลางเดือนแล้วนะครับในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ยนะครับทางอุตุก็คาดการณ์ว่า บริษัทบริเวณจังหวัดลำปางเนี่ยนะครับจะมีฝนตกชุกหนาแน่นและต่อเนื่อง
ค่ะ
โอกาสจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบนะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีฝนตกหนักมากในบางวันโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมและกันยายน นะซึ่งก็จะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ นะครับนี้เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงต่อเนื่องแล้วก็จะมีร่องมรสุม พาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะก็ทำให้จังหวัดลำปางเองเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงกันยาเนี่ยก็จะมีฝนตกมากแต่ในช่วงนี้นั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนนั่นก็จะเห็นว่ามีฝนตกเกือบทุกวันนะครับมากน้อยบางทีก็ช่วงเย็นบ้างช่วงเช้าบ้างนะครับก็เป็นเป็นปกติของช่วงฤดูฝน
ค่ะ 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 อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากเดือนกันยายนแล้วเนี่ยนะครับก็ ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยปริมาณของฝนหรือการกระจายของฝนก็จะลดลง โอกาสฝนเนี่ยแค่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ นะส่วนมากจะระยะครึ่งเดือนแรกก็คือช่วงต้นต้นตุลานะครับแล้วก็หลังนั้นแล้วก็จะมีเริ่มมีอากาศหนาวเย็นจะมีความกดอากาศสูงเข้ามาคือพอกลางตุลาก็จะเพิ่มเปลี่ยนฤดูเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ
ค่ะ ค่ะ
นำเรียนเรื่องสถานการณ์รวมให้ทุกท่านได้ทราบเพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเราต้องติดตามเรื่องสภาพอากาศนะจะได้เป็นการ
ค่ะ
เตรียมความพร้อมสำหรับภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ส่วนในส่วนของจังหวัดลำปางเรื่องของการเตรียมการเรื่องการป้องกันเรื่องของ อุทกภัยนะครับ รวมทั้งดินโคลนถล่มเนี่ย จังหวัดลำปางเองเนี่ยนะท่านผู้จังหวัดเนี่ยท่านก็ได้มีการจัดตั้งนะครับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยและดินถล่มจังหวัดของลำปางขึ้นนะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นศูนย์กลาง ในการบูรณาการในการระดมสรรพกำลังทรัพยากรต่างๆในการจัดจัดการสาธารณภัย
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับ ท้องถิ่นคือตำบลนะครับอำเภอหรือจังหวัดนะครับเราก็จะมีการประชุมกัน
ค่ะ
เป็นระยะนะครับเมื่อเราคาดการณ์ว่าน่าจะมีเหตุสาธารณภัยขึ้นเช่น
ค่ะ
มีรายงานว่าจะมีพายุ depression ก็ดีหรือพายุไต้ฝุ่นต่างๆก็ดีเนี่ย
ค่ะ
พัดผ่านแล้วอาจจะมี ส่งผลให้เกิด ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเราอาจจะมีการ
ค่ะ
ประชุมนะผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการ เตรียมการ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการทบทวนเรื่องแผนเผชิญเหตุต่างๆนะครับว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ย หน่วยงานใดจะต้องทำเรื่องอะไร
ค่ะ
หน่วยงานไหนดำเนินการเป็นหน่วยแรกจะต้องเข้าไปดูแลพื้นที่อย่างไร
อือ ๆ
ซึ่งในส่วนของจังหวัดลำปางเองเนี่ยนะครับเราได้ วางแนวทางในการบอกแล้วว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะเกิดอุทกภัยอะไรขึ้นเนี่ยนะประเด็นสำคัญคือจะต้องไม่มีการเรื่องของการสูญเสียชีวิต
ค่ะ
นะของพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะครับจะต้องมีการอพยพราษฎร
อืม
ไปยังที่ปลอดภัย
ค่ะ
โดยเร่งด่วน
อืม <chuckles>
นะเมื่ออพยพไปแล้วเนี่ยนะการดูแลเรื่องของข้าวปลาอาหารเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเร่งดำเนินการนะครับและเมื่อเหตุการณ์คลี่คลายแล้วสถานการณ์ที่คลี่คลายแล้วก็อพยพชาวบ้านกลับเข้าสู่
ค่ะ
บ้านเรือนต่อไปแล้วก็เป็นกระบวนการขั้นตอนการฟื้นฟูบูรณะซ่อมแซมสิ่งและประโยชน์ที่รับความเสียหายนะก็จะเป็นแนวทางในการที่ที่เราจะดำเนินการ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้สั่งการให้ทุกส่วนนะครับ ตรวจสอบ รวมทั้งการจัดเตรียมนะครับวัสดุอุปกรณ์ยานพาหนะต่างๆนะเรือ ต่างๆเนี่ยให้พร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนเมื่อ
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์ขึ้นทั้งนี้โดยที่ไม่ต้องมีการ ร้องขอคือถ้าพบว่าพื้นที่ใดมีเหตุการณ์ขึ้นก็แต่หน่วยก็ต้องรู้หน้าที่ว่าจะต้อง ระดมสรรพกำลังอะไรเข้าไปในการดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้าน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของ อ่า การรับมือเรื่องของอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าภัยพวกนี้ถ้ามาบางทีก็ไม่ได้มาแจ้งเตือนแบบรวดเร็วมากนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมของจังหวัดลำปางนะคะ ที่เราจะได้ช่วยเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องชาวลำปางได้
ครับ
ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาพูดคุยกัน และต้องบอกว่าอีกหนึ่งเรื่องค่ะท่านคะ หลายคนต้องบอกว่าเอ่อในช่วงของฤดูฝนแบบนี้ใกล้เข้าหน้าฝนหรือฤดูหนาว หลายคนชอบไปท่องเที่ยวหน้าฝนแบบบรรยากาศกำลังดีนะคะอยากจะให้ท่านได้พูดถึงความห่วงใยนิดนึงค่ะ
อืม
เรื่องของการเดินทางต่างๆ รวมถึงบางคนเนี่ย เอ่อ ชอบไปอุทยานแล้วเกิดน้ำป่าไหลหลากเนี่ยค่ะ อยากจะให้ท่านได้พูดคุยนิดนึงค่ะ
คือก็อยากจะนำเรียนนี้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวการไปทำธุระต่างๆก็ดีเนี่ยนะสิ่งอย่างแรกคือต้องไม่ไม่ประมาทนะครับโดยเฉพาะฝนตกเนี่ยถนนมักจะลื่นโดยเฉพาะฝนตกใหม่ๆถนนจะลื่นเพราะว่าพื้นผิวถนนบางทีมันมีคราบน้ำมันคราบฝุ่นเนี่ยเมื่อมาโดนน้ำนะครับมันก็ทำให้เกิดลื่นนะแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำคือคงจะต้องไม่ประมาทนะวางแผนการเดินทางนะถ้าเห็นว่าสภาพฝนตกหนักไม่สามารถไปได้ก็ต้องควรจะจอดพักอะไรต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะเส้นทางที่มักจะเกิดเกิดอุบัติเหตุของจังหวัดลำปางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้น
ค่ะ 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 ค่ะ
จาก ไปจังหวัดแพร่นะเส้นทางแม่ทะอันนี้ก็จะเกิดบ่อยนะครับแถว
ค่ะ
วังเงินนะจะเกิดหรือถ้ามีฝนตกทีไรเนี่ยเส้นช่วงนี้นะครับระยะไม่ไกลแต่ สามสี่ลายมีมีประจำเส้นหนึ่งอย่างเช่นเส้นไปอำเภองาวเนี่ยที่เป็นเส้นหลักไป
อืมอืม ค่ะ
ออกไปพะเยาไปเชียงรายด้วยนี่ถึงแม้จะเป็น
อ่า ค่ะ
สี่เลนก็ตามแต่ว่าก็มีพื้นผิว ที่อาจจะ เป็นทางโค้งอะไรต่างๆนะเส้นจาก เถินมาในเมืองนะครับไปยังเชียงใหม่อันนี้ปริมาณรถเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะช่วงฝนตกก็ฝากว่าก็ขอให้ ใช้ความระมัดระวังนะครับถ้าฝนฟ้าหนักฝนฟ้านองมีลมมีอะไรก็จอดจอดพักก่อนได้นะครับไม่ต้องรีบร้อนที่จะเดินทางส่วนเรื่องของดินถล่มน้ำป่าไหลหลากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเขตพื้นที่อุทยานก็ดีเห็นในคลิปมีอะไรนั่งเที่ยวไปเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งตามบ้านเรือนก็ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราอาจจะป้องกันเหตุป้องกันสาธารณภัยนี้ไม่ได้แต่เราสามารถที่จะรักษา ชีวิตและทรัพย์สินได้
อืม
เริ่มตั้งแต่ว่าเราจะไปไหนในช่วงนั้นต้องต้องดูพยากรณ์อากาศ
ค่ะ
นะครับแล้วมีเจ้าที่เขาเตือนเราก็ต้องฟังนะอย่างเช่น น้ำมันนองมาแล้วแดงมาแล้วเนี่ยเราเห็นมันผิดสังเกตเราก็ต้องระวังนะครับหรือแม้กระทั่งพี่น้องชาวบ้านเนี่ยทางราชการเองเนี่ยนะครับแจ้งเตือนว่ามีพายุเข้าจะมีฝนตกหนักนะครับระดับน้ำอาจจะสูงขึ้นขอให้ ขนย้าย
ทรัพย์สินของท่านค่ะ
ทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งคนเฒ่าคนแก่ผู้ป่วยเตียงไปไว้ในที่ปลอดภัยก่อนอย่างเงี้ยนะเป็นการแจ้งเตือน
ค่ะ อืมอืมอืม
แต่หลายๆท่านก็บอกว่าเกิดมาไม่เคยมีหรอกมันจะไม่มีนี่คือความประมาท
เออ <chuckles> ค่ะ
นะครับเมื่อเกิดแล้วเนี่ยมันช่วยเหลือยาก
อืมอืม
นะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการแจ้งเตือนนะครับก็ขอให้ได้ รับทราบรับฟังแล้วก็ดำเนินการตามที่ทางราชการได้ให้ข้อแนะนำไป
ค่ะ
เพื่อเป็นการลดการสูญเสีย นะทั้งเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของชีวิตต่างๆนะครับอันนี้ก็ก็อยากจะฝากเน้นย้ำไปเลยยิ่งตอนนี้ข้อมูลข่าวสารเราค่อนข้างค่อนข้าง
รวดเร็วแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายด้วยค่ะ
รวดเร็วนะครับติดตามได้ง่าย นั้นก็ ต้องต้องฟังโดยเฉพาะข้อมูลข่าวที่เป็นประโยชน์นะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องอย่างอันไหนถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องรับฟัง
อืม
บางทีก็ส่งภาพของเก่า ว่าเราว่าน้ำท่วมแล้วอะไรเนี้ย
อาๆๆค่ะ
สร้างความตื่นตระหนกให้กับลูกหลานบางทีลูกหลานไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม
นะเอาภาพเก่ามาลงมาแชร์มาต่างๆเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ต่างๆก็ต้องต้องระวังไว้เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้ามีปัญหานะครับเรื่องของ
อืม ค่ะ
การที่จะให้ทางการเข้าไปช่วยเหลือดูแลนะครับก็แจ้งไปที่อำเภอได้ครับเบื้องต้นเลยท่านแจ้งไปที่ท้องถิ่นของท่านนะที่อบตที่เทศบาลท่านแจ้งไปที่ท่านอำเภอแจ้งต่างๆเหล่านี้นะครับทางราชการพร้อมจะเข้าไปช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลครับ
ค่ะต้องบอกว่าอยู่กับท่านรองชนาธิปมั่นใจได้เลยเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอัคคีภัยนะคะดินโคลนถล่มอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆเนี่ยท่านรองได้กำกับดูแลหน่วยงานนี้โดยตรงนะคะเอาละค่ะท่านรองคะวันนี้เราก็อยู่ช่วงท้ายของรายการนะคะท่านรองมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวลำปางหรือเปล่าคะหรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากจะได้พูดคุยต่อไหมคะ
ก็คงคงจะไม่มีนะครับในเรื่องของ การที่จะ บอกกล่าวอะไรต่างๆแต่ก็ฝากว่าในเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคล
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยก็เชิญชวนนะครับพวกเราผมนิกรต่างๆนะครับร่วมในกิจกรรมที่จังหวัดจัดเห็นว่าท่านในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยในช่วงช่วงเย็นเรามีพิธีวางพานพุ่มนะครับถวายและมีจุดเทียนชัยถวาย
ค่ะ ค่ะ
จุดเทียนถวายพระพรชัยเนี่ยนะครับที่บริเวณหน้าเทศบาลนครลำปาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เชิญชวนไปร่วมนะครับเพื่อเป็นการแสดงถึงความ จงรักภักดีและปีนี้เนี่ยจังหวัดก็จะมีกิจกรรมต่างๆในวันที่ ยี่สิบแปด หลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตอาสาที่หน้ามิวเซียมลำปางในช่วงเช้านะครับประมาณครึ่งวันมีการให้บริการต่างๆมากมายแล้วก็ฝาก
ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านนะครับไปร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติต่างๆที่จังหวัดจัดขึ้นครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านรองชนาทิพย์นะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยนะคะข้อมูลข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะได้มาร่วมพูดคุยกับท่านรองนิตยาพงษ์พนิชนะคะจะมีเรื่องราวอะไรได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกลับมาเจอกันกับรายการผู้ว่าพบประชาชนพ่อเมืองมีเรื่องเล่านะคะวันนี้เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ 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 ไปพอดีเลยว่ะ
เรียบร้อยค่ะ
อุ้ย